ก็สวัสดีนะครับเพื่อนสายเปตองอยู่ที่สนามนครรังสิตนะครับโอ้หกแต้มเลยครับ
แต้ม หกแต้มแล้ว
อันนี้เป็นนัดที่สองของรอบที่สองครับ ทีมกมสี่หนึ่งเจอกับทีมสวนรถไฟนะครับ เมื่อสักครู่กมสี่ไอสวนรถไฟ อ่าพลาดนะครับ โดนหกแต้มเลยไม้แรกนะครับ
ห้ากับหก
จะดูนะว่า ให้ดูด้านหัวมานะครับ
ก็เสีย
อันนี้เข้าถือว่าหลุดนะ หกศูนย์นี่ก็ไม่แน่นะครับ ลูกกลมๆ จะดูทางสวนรถไฟเขาจะ
ต่อไปนี้นะบอกว่านะให้มันเข้านะ
ตื้อ ตื้อได้ขนาดไหนดูดูน้องเกมสินะ
บอกให้มันเข้าอ่ะ กล้องอ่ะ
ก็นะ
เออ
น้องเกมฟาดนะ
เนี่ย ป๋าบอกถ้ามึงเข้าลุ่งไปนานแล้ว ไอ้เหี้ยมายืนตีตีให้กูอยู่ได้
อ่านี่ครับเข้ามาลูกสองนะน้องเกมจะไล่อย่างเดียวครับ
เดี๋ยวป๋ากลับไปซ้อมตีแล้ว เฮ้ยมันไม่ยอมอยู่
มันเป็นไอ้นั่นเป็นเนิน
แว่นนี้เหี้ยแม่งตัดเหี้ยอะไร
ยังออกเว้ย
ลูกนี้ออก
ดูลูกไปตองไปตองใหญ่
ดูพี่เขาจะเข้ามาครับ เริ่มแล้ว น้องเกมได้ไล่สามลูกนะครับ ตอนนี้
โอเค
ซัดปั้งไม่จอดนะแต่ได้สองแต้มอยู่ครับในสนาม ดูน้องเขาจะเข้าอ่ะ
ตีไปก็เสียแต้มน้องเดียวนอกจากมันจะติด
ตอนนี้ทางสวนรถไฟได้เปรียบลูกนะครับถ้าน้องโอมไม่จอดนะเพราะลูกเขาเหลือเยอะกว่า โอ้โหปั่นมาแบบเต็มเม็ดนะ น้องเขาจะเข้ามา ถ้าเข้าได้หมดจะได้หนึ่งแต้มนะถ้าเป็นแบบนี้น้องโอมต้องจอดอย่างเดียวนะครับลูกนี้ ซัดปั้งไม่จอดนะส่วนรถไฟน่าจะได้หนึ่งแต้มนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ยางแตก
สองหนึ่งสอง
สองหรือสาม
มาใครมาทีเดียว
ลูกบนก็ได้นะเนี่ย
สามไม่น่ะ
โอมโลภมากยาวสาม
สามครับสาม ยางรั่ว
โอมโลภมากยาวสาม
<laughs>
เฮ้ยออกเปล่านะ ออกก็ดีรออะไรอ่ะ
ฝั่งโน้นมัน อีกสนามมันแข่งยืนไม่ได้ฮะจะให้ดูจากด้านหลังไฟ
ไอ้พศ ลูกออกยังไปเตะออก เออ ดูเอ้ยไม่ได้ให้ดูก่อนดิ นิดเดียวเอง
<laughs> หัวเมื่อสักครู่นี้ ส่วนรถไฟพลาดเองนะครับ น่าจะได้หนึ่งแต้ม หนูน้องเจมมันปล่อยลูกออกไปสวยมาก ตอนนี้แต้ม เก้าต่อศูนย์นะครับ เปตองคู่นี้ ก็ยังบอกไม่ถูกนะครับ เพราะว่า ใครจะชนะเพราะว่า บางทีสิบศูนย์ก็ยังไล่ปั้มเอาชนะกันมาได้อยู่ ปั้ง น้องเจมเริ่มสะสมนะครับ จึ๊บ เข้าครบบริบูรณ์ครับ ซัดปั้ง เหลือลูกเหนือกว่าอีกแล้วครับ หนึ่งลูก เอาเข้าแค่เปลี่ยนครับ น้องโอมไม่เข้าจะไล่ ปั้ง ถ้าต่างคนต่างไม่พลาดสวนรถไฟจะได้แต้มหนึ่งนะครับ เปลี่ยนนะ จะหึม <laughs> หัวหัวเมื่อสักครู่นี้ เข้าพลาดนะครับรอบนี้ต้องได้หนึ่งแต้มนะครับ
ตีเกียบไปพักตัวมันยืดพ่อเขาเก่งแต่นี้ว่า
ได้หนึ่งแต้มครับรอบนี้ไม่พลาดครับ
เก่งต่อย
เกือบหลุด
อืม
เล่นมันเถอะ
ดูต่อครับทีมรถไฟ ได้หนึ่งแต้มแล้วนะครับ ดูเขาว่าจะไล่ขึ้นมาตีตื้นหรือไล่มาแซงชนะได้หรือไม่ โอ้ยแบบนี้เสียเปรียบลูกก่อนเลยอันดับแรกครับ
คิดว่าแม่งโดดตีเก่งนะ
ดูน้องโอมเขาหัดปั่นนี่ ปัง
เจมส์ มา เจมส์
ลูกพี่ก็จะเข้ามาอีกลูกนึงครับ
กิ่งไม้แล้ว
เปลี่ยนครับตรงนี้ดูน้องเจมส์ตีแล้วครับ ปัง ตกหน้าเขี่ยตาย <laughs> ดูลูกพี่เขาเข้า เปลี่ยนอีกลูกไหม โอ้เสียเปรียบเลยครับเปตองหัวนี้ผมว่าถึงเกมนะครับเป็นแบบนี้ถ้าไม่ตีแก่น
ตีไอเจมตีแน่ทีเนี้ย ไอเจมตีแน่ตีเอาใบล่างแน่นอน เจมไม่เข้า
โอ้ไม่แก่นด้วยครับโอ้มือตียังไม่มาครับทางสวนรถไฟน้องนี่เคยเห็นเล่นตีแม่นนะครับ ตอนนี้ผิดผิดเยอะ คงจะยอมแล้วมั้งครับรอบนี้ เล่นไม้ต่อไปครับ ที่ถูกน้องโอมเข้าเจมนะ ปั้งเอ้า เกมอยู่ดี <laughs> เพราะฝั่งหนึ่งแต้มหมด <laughs> เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ฝีมือไม่มีอาศัยโชคนี่หว่า
เฮ้ยเนี่ย
เป็น อันว่าทีมกมสี่เข้ารอบไปก่อนนะครับใครแพ้ก็ตัดตัดล่างต่อนะครับ
พี่พี่ประสิทธิ์ พี่ประสิทธิ์เขาจ้องมาไลฟ์แต่มึงไม่ต้องเปลืองแบต
<laughs>
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยวทีมสวนรถไฟ ได้ตัดล่างนะครับยังไม่ตกรอบมาได้ตัดล่างอีกทีนึงกมสี่เข้ารอบไปก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวดูคู่ต่อไปนะครับ จะให้ดูสายนี้ทั้งสามทีมเลยว่าใครจะผ่านเข้ารอบนะครับ